สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่สำนักสืบสวนคดีลึกลับ เรื่องราวในวันนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวชาวจีน ที่อพยพไปที่ประเทศออสเตรเลีย เป็นครอบครัวใหญ่ที่ค่อนข้างหัวโบราณ ประกอบด้วยทั้งหมด สาม ครอบครัว ได้แก่ ครอบครัวของคุณพ่อหลินหยางเฟย และคุณแม่จูฟ่งฉิน ครอบครัวของพี่ชายชื่อหลินหมิ่น และพี่สะใภ้ชื่อหลินหยุนลี่ และครอบครัวของน้องสาวชื่อหลินซู และน้องเขยชื่อเซี่ยเหลียนปิน เย็นวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมปี สองพันเก้า ตามธรรมเนียมแล้วสมาชิกของตระกูลหลินจะไปรวมตัวกันเพื่อทานมื้อค่ำที่บ้านของพ่อแม่หลินทุกวันศุกร์ การสังสรรค์เต็มไปด้วยความชื่นมื่น โดยไม่มีใครคาดคิดว่านี่จะกลายเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งครอบครัวได้อยู่ด้วยกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตา ช่วงเวลา หกโมงกว่าๆของเช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคมปี สองพันเก้า ที่ย่านนอร์ทเอปปิง ซึ่งอยู่ห่างออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของใจกลางเมืองซิดนีย์ราวๆ สิบแปด กิโลเมตร คนหลายคนกำลังยืนออกันอยู่ที่หน้าร้านขายหนังสือพิมพ์ พวกเขาต่างก็เป็นลูกค้าประจำของร้านหนังสือพิมพ์แห่งนี้ ต้องแวะเวียนมาซื้อหนังสือพิมพ์ที่ร้านนี้ทุกเช้า แต่วันนี้แปลกมาก ประตูของแผงหนังสือพิมพ์กลับปิดสนิท ว่ากันตามจริง มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เพราะว่าหลินหมิ่นเจ้าของแผงหนังสือพิมพ์ตลอดสิบกว่าปีมานี้ ไม่ว่าฝนจะตก แดดจะออก ก็จะเปิดร้านเพื่อส่งหนังสือพิมพ์ ตรงเวลาตลอดตั้งแต่หกโมงเช้าแต่ทว่าวันนี้ปาเข้าไป สิบโมงกว่าแล้ว ลูกจ้างร้านหนังสือพิมพ์ก็ยังติดต่อเจ้านายไม่ได้ จึงได้ไปหาหลินซูน้องสาวของเขา เพื่อสอบถามเรื่องราว หลินซูคิดว่าพี่ชายคงจะเหนื่อยจากงานเลี้ยงสังสรรค์ของครอบครัวเมื่อคืนก่อน ก็เลยนอนตื่นสาย จึงเรียกสามีของเธอคือเหลียนปินให้ไปที่บ้านของพี่ชายด้วยกัน ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของเธอ สามร้อย เมตร เพื่อเช็คดูสักหน่อย แต่ที่แปลกก็คือประตูหน้าบ้านของพี่ชายเปิดแง้มอยู่ไม่ได้ล็อกไว้ ไม่มีใครอยู่ในห้องนั่งเล่นชั้นล่าง หลินซูไม่ได้คิดอะไรมาก ผลักประตูแล้วเดินตรงขึ้นไปที่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องนอน โดยมีเหลียนปินเดินตามอยู่ข้างหลัง พอเดินถึงหัวมุมชั้นสอง หลินซูก็เห็นว่าพื้นและที่กำแพงมีคราบสีแดงกระเซ็นไปทั่ว ประตูห้องนอนของพี่ชายเปิดอยู่ ผ้าม่านถูกรูดปิดไว้ ทำให้มองไม่เห็นสภาพภายในห้องนอน หลินซูตะโกนเรียกพี่ชาย พร้อมกับเดินไปที่ประตูห้องนอนจากนั้นก็ได้ยินเสียงเธอกรีดร้อง เพราะว่ามองเห็นพี่สะใภ้นอนพาดอยู่บนเตียงในสภาพสิ้นลมหายใจ เหลียนปินที่เดินตามมาข้างหลังเห็นฉากนี้เข้าก็รีบดึงภรรยาออกมาจากห้อง จากนั้นทั้งสองคนก็ไปตรวจสอบห้องอื่นๆ แล้วพบว่าน้องสาวของหลินหยุนลี่และลูกชายทั้งสองคนของครอบครัวพี่ชาย คือหลินหานอายุ สิบสอง ปี หลินเทาอายุ เก้า ขวบ ต่างก็เสียชีวิตไปแล้วหลินซูรีบโทรแจ้งตำรวจทันที เธอบอกกับเจ้าหน้าที่ในสายด้วยเสียงสั่นเครือว่า คนในครอบครัวของพี่ชายถูกทำร้าย ตอนนี้ยังหาพี่ชายไม่เจอ ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ตำรวจ หลินซูซึ่งกำลังเสียขวัญ ได้โทรแจ้งตำรวจอีกสองครั้ง เร่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่เกิดเหตุเร็วๆ ในการบันทึกเสียงทางโทรศัพท์ทั้งสองครั้ง จะได้ยินเสียงของหลินซูและสามี ทะเลาะกันเป็นภาษาจีนกวางตุ้งดังแว่วมา เพราะว่าเหลียนปินอยากจะขับรถออกไปรับพ่อแม่ของหลินซู แต่หลินซูกลัวที่จะต้องอยู่กับร่างผู้เสียชีวิตคนเดียว จึงขอร้องสามีไม่ให้ไปไหน แต่เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ สามีของเธอก็ไม่อยู่แล้ว หลินซูบอกกับตำรวจในสภาพที่สั่นไปทั้งตัวว่าไม่พบร่างของพี่ชาย ตำรวจนำร่างทั้งสี่ส่งไปที่แผนกนิติเวช จากนั้นก็ทำการปิดกั้นสถานที่เกิดเหตุ ไม่ได้ทำการสำรวจอีกรอบ เวลาบ่ายสองโมง ทางตำรวจแยกกันสอบสวน หลินซูและสามีของเธอ เหลียนปินบอกว่าภายในบ้านมี สี่ถึงห้า ศพ หลินซูซึ่งสงบสติอารมณ์ลงแล้ว ทบทวนความจำตอนที่พบร่าง แล้วพูดว่าร่างของหลินหมิ่นพี่ชายของเธอน่าจะอยู่บนเตียง เพราะตอนนั้นเธอเห็นคราบสีแดงไหลซึมออกมาจากผ้านวม กำลังจะดึงผ้านวมออกดู แต่ก็ถูกสามีห้ามไว้ ตำรวจกลับไปที่จุดเกิดเหตุก็พบร่างของหลินหมิ่นอยู่บนเตียงในห้องนอนใหญ่ ถูกคลุมไว้ด้วยผ้านวมขนห่านจริงๆ เจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิคได้สำรวจบ้านของครอบครัวหลินเป็นครั้งที่สอง ไม่พบร่องรอยความเสียหายที่ประตูบ้าน แล้วก็ไม่มีทรัพย์สินถูกปล้นหรือถูกขโมยไป แผงควบคุมไฟหลักของบ้านถูกสับลงด้วยมือ เป็นที่ชัดเจนว่าผู้ก่อเหตุทราบแผนผังตัวบ้านเป็นอย่างดี จากห้องนอนทั้งสี่ห้องบนชั้นสอง มีเพียงห้องนอนของหลินจิ้น ลูกสาวคนโตวัย สิบห้า ปีของหลินมิน ที่ประตูยังปิดอยู่ ไม่พบร่องรอยว่าถูกเปิดออกวันที่เกิดเหตุลูกสาวคนโตไปทัศนศึกษาที่ต่างประเทศกับเพื่อนร่วมชั้นในโรงเรียน จึงไม่ได้อยู่บ้าน เห็นได้ชัดว่าผู้ก่อเหตุรู้เรื่องนี้จึงไม่ได้เข้าไปในห้องนอนของเธอ ไม่พบลายนิ้วมือและ ดี เอ็น เอ ในสถานที่เกิดเหตุ แล้วก็ไม่พบวัตถุที่ใช้ทำร้ายเหยื่อผู้เคราะห์ร้าย เบาะแสเดียวก็คือรอยเท้ากว่า สี่สิบ รอยที่ชั้นล่าง หลังจากตัดรอยเท้าของคนในครอบครัวหลินออกไปแล้ว รอยเท้าเปื้อนคราบสีแดงที่เหลืออีก ยี่สิบสี่ รอย เป็นขนาดของรองเท้าผู้ชายอเมริกัน เบอร์ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า ผลจากการชันสูตรร่างพบว่าศีรษะของเหยื่อทั้งห้าได้รับบาดเจ็บสาหัสจากของไม่มีคม สี่ คนมีร่องรอยของการทำให้ขาดอากาศหายใจ แล้วที่ใบหน้าของหลินหมิ่น ภรรยาของเขาและน้องสาวของภรรยาต่างก็มีบาดแผลเสียหาย ตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุมีเจตนาทำร้ายอันเนื่องมาจากความแค้นที่ปลายแขนของหลินหานลูกชายคนรอง มีรอยแผลจากการป้องกันตัว ซึ่งแสดงให้เห็นว่าตอนที่เขาถูกโจมตีได้เดินไปเดินมาอยู่ในห้อง บางทีอาจจะกำลังร้องขอชีวิตจากร่องรอยบาดแผลของผู้เคราะห์ร้าย แพทย์นิติเวชยืนยันว่าผู้เคราะห์ร้ายได้รับบาดเจ็บจากวัตถุจำพวกค้อน โศกนาฏกรรมของครอบครัวหลินแพร่สะพัดไปทั่วอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว หลินจินซึ่งกำลังทัศนศึกษาอยู่ที่ต่างประเทศ เห็นข่าวเหตุการณ์เสียชีวิตของพ่อแม่และน้องชายจาก เฟซบุ๊ก จึงรีบเดินทางกลับออสเตรเลียโดยด่วน เหลียนปินผู้เป็นน้องเขยบอกว่า จะรับเลี้ยงหลินจิ้นซึ่งได้กลายเป็นเด็กกำพร้าไว้เองขณะเดียวกันก็จะรับช่วงต่อกิจการร้านหนังสือพิมพ์ของหลินมินส่วนพ่อตาแม่ยายต่างก็เห็นด้วยหลังจากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานและวิเคราะห์เป็นเวลาหนึ่งเดือนตำรวจล็อกเป้าผู้ก่อคดีว่าเป็นชายฉกรรจ์ที่ใส่รองเท้าระหว่างเบอร์ แปดจุดห้า ถึง สิบจุดห้า มีความคุ้นเคยกับโครงสร้างบ้านของครอบครัวหลินมีกุญแจบ้านของครอบครัวหลินและคุ้นเคยกับสมาชิกของครอบครัวนี้เป็นอย่างดีอีกทั้งก่อคดีตามลำพังจากผลวิเคราะห์ทางเทคนิคทางตำรวจยืนยันว่ารอยรองเท้าที่มีคราบสีแดงทั้ง ยี่สิบสี่ รอยมาจากรองเท้าผ้าใบยี่ห้อเอซิดตอนนี้ตีวงผู้ต้องสงสัยได้แคบลงมากแล้วและเหลียนปินก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยหลักของตำรวจแต่ก็กลัวว่าจะทำให้ผู้ก่อเหตุไหวตัวทันดังนั้นทางตำรวจก็เลยไม่ได้เปิดเผยข้อมูลนี้ออกไปจากนั้นก็ทำทีว่าจะขอตรวจค้นทั่วไปเพื่อเข้าไปค้นบ้านพักของหลินซูสองสามีภรรยาแถมยังแอบติดตั้งกล้องรูเข็มไว้ในห้องอีกด้วยระหว่างที่ค้นห้องของเหลียนปินตำรวจก็พบเครื่องมือนวดโลหะรูปร่างประหลาดที่ปลายด้ามของเจ้าสิ่งนี้เหมือนกับค้อนส่วนอีกด้านผูกผ้าชิ้นหนึ่งไว้กับเชือกเหมือนกับเครื่องมือที่ใช้ก่อเหตุแต่หลังจากนำไปทดสอบทางเทคนิคแล้วเครื่องมือนวดชิ้นนี้ไม่มี ดี เอ็น เอ ของครอบครัวหลินอยู่เลยหลินซูเป็นคนแรกที่เข้าไปในที่เกิดเหตุจึงกลายเป็นกุญแจสำคัญของคดีไปโดยปริยายหลังจากล็อกเป้าเหลียนปินว่าเป็นผู้ต้องสงสัยแล้วตำรวจได้สอบปากคำหลินซูตามลำพังอีกหลายครั้งแต่คำให้การของเธอกลับดูประหลาดมากในตอนแรกหลินซูบอกว่าตัวเองเป็นคนนอนหลับลึกไม่แน่ใจว่าคืนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสามีอยู่บ้านทั้งคืนหรือไม่แต่หลังจากตำรวจยืนยันว่าคนที่ก่อเหตุสวมรองเท้าผ้าใบยี่ห้อเอซิดเธอก็พลิกคำให้การก่อนหน้านี้โดยสิ้นเชิงอ้างว่าตนเองเป็นโรคประสาทอ่อนเพลียถ้ามีเสียงอะไรก็ตามดังตอนที่หลับอยู่ก็จะสะดุ้งตื่นแล้วก็ยืนกรานว่าในคืนวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมเหลียนปินไม่ได้ออกไปข้างนอกทำไมเธอถึงเปลี่ยนคำให้การล่ะนั่นเป็นเพราะว่าเหลียนปินเป็นแฟนคลับของแบรนด์เอซิดมีรองเท้าผ้าใบของยี่ห้อนี้หลายคู่และใส่รองเท้าเบอร์ เก้าจุดห้า จากคำให้การของหลินซูเท่ากับว่าเป็นพยานว่าเหลียนปินไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุในคืนนั้นไม่มีทางได้เบาะแสที่เป็นประโยชน์จากปากของเธอทางตำรวจจึงต้องฝากความหวังทั้งหมดไว้ที่กล้องรูเข็มอันนั้นหลังจากเฝ้าดูอยู่หกเดือนตำรวจก็พบพฤติกรรมผิดปกติหลายอย่างของเหลียนปินกล้องวงจรปิดแสดงให้เห็นว่าในคืนหนึ่งเหลียนปินหยิบกล่องรองเท้ายี่ห้อเอซิดของตัวเองออกมาแล้วนำกล่องรองเท้าไปแช่น้ำให้นิ่มจากนั้นก็หั่นเป็นชิ้นๆทิ้งลงไปในชักโครกนอกจากนี้หลินซูและเหลียนปินมักจะคุยกันถึงสถานการณ์ตอนที่ทั้งสองคนไปที่บ้านของหลินมินในวันที่สิบแปดกรกฎาคมซึ่งเป็นวันเกิดเหตุดูเหมือนเขาจะสอนหลินซูถึงวิธีการตอบคำถามของตำรวจแบบคำต่อคำยิ่งไปกว่านั้นกล้องวงจรปิดยังจับภาพที่ทำให้ตำรวจต้องตกใจ ขณะที่หลินจิ้นกำลังนั่งเรียนอยู่ที่โต๊ะ เหลียนปินซึ่งมีศักดิ์เป็นอาเขยได้เดินเข้ามา วางมือบนไหล่ของเธอ พอเห็นพฤติกรรมดังกล่าว ทางตำรวจรู้สึกว่านี่ไม่ใช่การสัมผัสทางกายแบบปกติ และด้วยเบาะแสต่างๆ ยิ่งเพิ่มความน่าสงสัยในตัวเหลียนปิน ดังนั้นในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบ ตำรวจได้ทำการสำรวจทางเทคนิคที่บ้านของเขาอีกครั้ง แล้วก็พบคราบรอยเปื้อนบนพื้นบริเวณโรงรถมันเป็นคราบยาวประมาณ สอง เซนติเมตร กว้างประมาณ หก มิล ตำรวจได้มอบหมายให้บริษัทพันธุศาสตร์ทำการวิเคราะห์คราบนี้ ผลออกมาว่าในคราบนี้มีของเหลวสีแดงที่แตกต่างกันอย่างน้อย สาม ชนิด และมี ดี เอ็น เอ ของผู้เคราะห์ร้าย สี่ ใน ห้า คนปนอยู่ด้วย ในที่สุดตำรวจก็นำแผนผังโครโมโซมจากของเหลวสีแดงหนึ่งในนั้น มาเปรียบเทียบกับแผนผังโครโมโซม Y ในฐานข้อมูลทั่วโลก จากข้อมูล สี่หมื่น รายการแผนผังนี้ตรงกับคนคนหนึ่งได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือหลินมิน พี่ชายคนโตที่ถูกทำร้ายจนเสียชีวิตนั่นเอง วันที่ ห้า พฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด เวลา เก้าโมงเช้า เหลียนปินวัย สี่สิบเจ็ด ปีถูกจับกุมที่บ้านย่านนอร์ทเอปปิงของเขา ในข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนา ทั้งหมด ห้า ข้อหา เหลียนปินยืนกรานในความบริสุทธิ์ ทว่าสิ่งที่ทำให้คุณพ่อและคุณแม่หลินต้องปวดใจที่สุดก็คือ การที่ลูกสาวหลินซูพยายามวิ่งเต้นเพื่อสามีของเธอ เธอบอกกับสื่อว่าเหลียนปินเป็นคนที่รักและห่วงใยครอบครัวเป็นอย่างมาก แต่กลับถูกกล่าวหาว่าเป็นคนที่ทำร้ายญาติสนิทโดยเจตนาเสียเอง เนื่องจากหลักฐานที่มีอยู่ไม่สามารถเอาผิดเขาได้ ดังนั้นทางตำรวจจึงดำเนินการตามแผน B พวกเขาตั้งสายลับคนหนึ่งจากในคุก เรียกเขาว่าพยาน A ให้พยาน A คอยตีสนิทกับเหลียนปิน ระหว่างที่เขาถูกคุมขัง และทำให้เขาไว้ใจ หลังจากที่เขาไว้ใจแล้ว ให้หาโอกาสถามรายละเอียดเกี่ยวกับคดีที่ก่อเหตุทำร้ายคนในครอบครัวหลินจนเสียชีวิต ตำรวจติดอุปกรณ์ดักฟังไว้กับพยาน A เขาและเหลียนปินสนทนากันมากกว่า สองร้อย ครั้ง ในนั้นมีบทสนทนา หก ท่อนที่ถูกบันทึกไว้ และทางฝั่งอัยการได้นำเสนอต่อศาลในบทสนทนาทั้ง หก ท่อนนี้ เหลียนปินได้แสดงความไม่พอใจต่อพ่อตาแม่ยายของเขาเป็นอย่างมาก เขาคิดว่าพ่อตาแม่ยายดูถูกเขา ทั้งยังยอมรับว่าวางยากล่อมประสาทหลินซูจริง ในขณะเดียวกันก็แสดงความอิจฉาหลินมินออกมา ในฐานะผู้อพยพแล้ว ถือได้ว่าหลินมินประสบความสำเร็จทางการเงินเป็นอย่างมาก ร้านขายหนังสือพิมพ์ของเขามีเงินหมุนเวียนกว่า หนึ่ง ล้านเหรียญต่อปี ตั้งแต่มาถึงซิดนีย์ นอกจากซื้อร้านค้าพาณิชย์ไปแล้วสองคูหา ยังซื้อบ้านสองชั้นอีกด้วย หลินซูเองก็ทำงานที่แผงหนังสือของหลินมิน ส่วนชีวิตในฐานะผู้อพยพของเหลียนปินไม่ได้ราบรื่นนัก ในปี สองพันหก ธุรกิจร้านอาหารในเมลเบิร์นของเขาล้มเหลวและต้องปิดตัวลง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็เริ่มเทรดหุ้น ไม่ได้ทำการทำงานอะไรจริงจัง แต่หลังจากที่หลินมินและภรรยาของเขาถูกทำร้าย เหลียนปินและหลินซูจึงกลายเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์มากที่สุด พวกเขาสานต่อร้านหนังสือพิมพ์ที่กิจการกำลังรุ่งเรือง ต่อมาหลินซูรับผิดชอบงานส่วนใหญ่ในที่ทำงาน ส่วนเหลียนปินกลับใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ที่บ้าน ในวันที่ สิบเก้า ธันวาคม ปี สองพัน พันสิบสอง เหลียนปินถูกส่งตัวไปพิจารณาตัดสินคดีสำหรับแรงจูงใจในการก่อเหตุ อัยการสูงสุดธัญญาสมิธกล่าวว่าเหลียนปินรู้สึกอับอาย โกรธ และไม่พอใจเวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับพี่เขย ซึ่งประสบความสำเร็จ เขาคิดว่าตัวเขาเก่งและฉลาดกว่าหลินมิน แต่ทว่าไม่เคยมีใครในครอบครัวให้การยอมรับ มันทำให้เขารู้สึกเสียหน้ามาก หลังจากการสืบพยานในศาลสามปี รวมถึงการแยกพิจารณาคดีอีกสี่ครั้ง คณะตุลาการศาลฎีกาได้ตัดสินโทษเหลียนปิน ผู้พิพากษาอลิซาเบธฟูลเลตัน ตัดสินให้เขาจำคุกตลอดชีวิต ทั้งหมด ห้า ข้อหา หลังจากมีการประกาศผลคำตัดสิน พ่อแม่ของหลินมินก็ปล่อยโฮออกมาอย่างโล่งใจ ตรงที่นั่งฟังของศาลฎีกา ส่วนหลินซูที่นั่งอยู่ไม่ไกลจากที่นั่งของจำเลย ก็ร้องไห้เช่นกัน เธอยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นว่าสามีของเธอเป็นผู้บริสุทธิ์ ในวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบ เหลียนปินตั้งคำถามเกี่ยวกับการตัดสินโทษ และเริ่มยื่นอุทธรณ์ ในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด คำอุทธรณ์ของเขาถูกปฏิเสธ เหลียนปินในวัย ห้าสิบเจ็ด ปี จะต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ในคุก การพิจารณาคดีข้อหาทำร้ายผู้อื่นโดยเจตนาทั้ง สี่ ครั้ง กินเวลานานถึง เจ็ด ปี และเพื่อคุ้มครองผู้เสียหายที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ จึงมีการปิดบังตัวตนของหลินจิ้นมาโดยตลอด จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก หลินจิ้นซึ่งมีอายุ ยี่สิบ ปีเต็ม ได้ให้สัมภาษณ์กับช่อง เจ็ด ของอังกฤษ เล่าถึงประสบการณ์อันน่าเศร้าอีกเรื่องหนึ่งของตัวเอง นอกเหนือไปจากเรื่องที่คนในครอบครัวเสียชีวิต ในปี สองพันแปด หรือก็คือ หนึ่ง ปีก่อนเกิดเหตุ เหลียนปินอาศัยจังหวะที่คนในบ้านเผลอ ล้วงมือเข้าไปในกางเกงในของหลานสาว หลินจิ้นที่ยังไม่ประสีภาษาในตอนนั้น ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร จนกระทั่งเหลียนปินถูกจับกุมในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเอ็ด ฝันร้ายของหลินจิ้นถึงได้จบลงในที่สุด ตั้งแต่เกิดเหตุจนกระทั่งตัดสินโทษ ตลอด สิบสอง ปีมานี้ คุณพ่อและคุณแม่หลินวิ่งเต้นไปทั่วเพื่อทวงความเป็นธรรมให้กับลูกชาย ตอนนี้ก็กลายเป็นคนชราที่มีอายุ แปดสิบ กว่าปีแล้ว ส่วนหลินจิ้นไม่เพียงแต่กลายเป็นเด็กกำพร้า ยังได้รับความบอบช้ำทั้งทางร่างกายและจิตใจ หวังว่าพวกเขาจะก้าวพ้นจากคืนวันอันมืดมนนี้ได้ในเร็ววัน เอาละครับ วันนี้ขอจบเรื่องเล่าไว้เพียงเท่านี้ ช่วยกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ